ไฟดับเพราะอะไร สายฟ้า จากวิกฤต กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นบนเวทีการแสดงของน้องต้นข้าว สุปรียา และวงศรสุพรรณโชว์ ซึ่งจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมินสาวไอช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์จะพาทุกคนไปเจาะเบื้องลึก จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันบนเวทีลูกทุ่ง ที่มีสาวน้อยธิดาลูกทุ่ง น้องต้นข้าวสุปรียาทำการแสดง แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เรื่องราวเป็นยังไงนั้นมารับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ค่ำคืนนั้นทุกอย่างเริ่มต้นอย่างสวยงาม เสียงดนตรีหมอลำก้องกังวาน ผู้ชมหลายร้อยชีวิตนั่งรอคอยด้วยหัวใจพองโต เพราะนี่ไม่ใช่การแสดงธรรมดา แต่เป็นคืนที่แฟนคลับต่างตั้งตารอคอยการขึ้นเวทีของน้องต้นข้าว ศิลปินดาวรุ่งวัยเพียง 13 ปี ที่กำลังกลายเป็นความหวังใหม่ของวงการลูกทุ่งหมอลำ บรรยากาศเต็มไปด้วยไฟสว่างจ้า แสงสีเสียงจัดเต็ม ทุกอย่างกำลังจะดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ทันใดนั้น เสียงดนตรีที่กำลังบรรเลงก็ขาดหาย แสงไฟเจิดจ้าที่เคยสาดส่องทั่วเวที พลันดับวูบลงในพริบตา ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งฮอลล์ เสียงผู้ชมที่เคยโห่ร้องก็เงียบกริบ หลายคนอุทานด้วยความตกใจ ไฟดับเหรอ ใช่ค่ะ ไฟดับกลางเวทีจริงๆ และนี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นในระหว่างการแสดงของน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินดาวรุ่งที่ทุกคนเฝ้ารอชมด้วยใจจดจ่อ บรรยากาศที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงเพลงและรอยยิ้ม กลับแปรเปลี่ยนเป็นความมืดและความเงียบที่ชวนให้หัวใจสั่นไหว แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ความมืดครั้งนี้ไม่ได้สร้างความน่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด ตรงกันข้าม มันกลับกลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า และเป็นประสบการณ์ที่สอนทั้งศิลปิน ทีมงานและแฟนคลับไปพร้อมๆกัน เพราะในวินาทีนั้นเอง เราได้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของทีมงาน ที่รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์อย่างไม่รอช้า ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของน้องต้นข้าว ที่แม้ไฟดับ แต่เธอก็ยังคงยิ้มให้กับแฟนคลับ ไม่ปล่อยให้บรรยากาศมืดมนเกินไป และที่สำคัญที่สุด เราได้เห็นถึงพลังใจของแฟนคลับ ที่พร้อมจะส่งเสียงปรบมือ เสียงเชียร์ และแม้แต่เสียงหัวเราะเล็กๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปินที่พวกเขารัก สิ่งที่ควรเป็นวิกฤต จึงถูกเปลี่ยนเป็นความทรงจำที่อบอุ่นและประทับใจ โมเมนต์ที่สะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งปัญหาที่ไม่คาดฝัน ก็อาจเป็นโอกาสที่ทำให้เรารู้จักคุณค่าของรอยยิ้ม ความสามัคคี และพลังใจที่ส่งถึงกันและกัน ในวินาทีที่ไฟดับ ทุกคนคงคาดหวังว่าจะเกิดความโกลาหล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม วงศรสุพรรณโชว์ไม่รอช้า พวกเขาหยิบเครื่องดนตรีสดๆ ขึ้นมาเล่นจังหวะกลองโจ๊ะๆ เติมเสียงหัวเราะให้ผู้ชม ขณะที่น้องต้นข้าวไม่ได้แสดงอาการตกใจแม้แต่น้อย เธอเพียงยิ้มให้กับแฟนคลับ แล้วลุกขึ้นเต้นตามเสียงกลอง เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วเวที ภาพนี้กลายเป็นช่วงคั่นเวลาความสุขที่ไม่มีใครคาดคิด วิกฤตที่ควรจะเป็นความเงียบเหงา กลับถูกเปลี่ยนเป็นความบันเทิงที่ทำให้ผู้ชมยิ่งรักศิลปินคนนี้มากขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุการณ์ไฟดับกลางเวทีในครั้งนี้เกิดจากอะไร คำตอบนั้นเรียบง่ายเกินคาด นั่นคือ เครื่องปั่นไฟน้ำมันหมด ใช่ค่ะ ปัญหาธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับทำให้การแสดงใหญ่ทั้งงานต้องหยุดชะงักลงชั่วขณะ บางทีเรามักคิดว่าเรื่องเล็กน้อยสามารถมองข้ามไปได้ แต่เหตุการณ์นี้กำลังบอกกับเราว่า แม้เพียงรายละเอียดเล็ก ถ้าเราไม่ใส่ใจ ก็อาจสร้างผลกระทบใหญ่หลวงได้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงข้อหนึ่งของการทำงานด้านบันเทิง และในชีวิตจริงของทุกคนด้วยว่า นั่นก็คือการเตรียมพร้อมสำคัญกว่าสิ่งใด ไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ ความพร้อมคือหัวใจที่จะทำให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะต่อให้เราวางแผนมาดีแค่ไหน โลกก็เต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิดเสมอ และเมื่อมันเกิดขึ้นจริง คำถามไม่ใช่ว่าเราจะโทษใคร แต่คือเราจะรับมือกับมันอย่างไร และนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชม ทีมงานของวงศรสุพรรณโชว์แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ปล่อยให้ความมืดกลืนกินบรรยากาศ แต่รีบหาทางออก สร้างเสียงดนตรีชั่วคราว เติมรอยยิ้มให้แฟนคลับระหว่างรอการแก้ปัญหา ทุกคนทำงานกันอย่างรวดเร็ว เป็นทีมเดียวกัน และในที่สุดก็สามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้สำเร็จ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมันเครื่องปั่นไฟหมด แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่ว่าในงานบันเทิงหรืองานชีวิต ความพร้อมสำคัญเสมอ และเมื่อต้องเผชิญกับปัญหา การมีสติและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสร้างสรรค์ คือสิ่งที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า เหตุการณ์นี้ยังเป็นตัวอย่างของทีมเวิร์กที่แท้จริง ศิลปิน ทีมงาน ฝ่ายเทคนิค และแม้กระทั่งแฟนคลับ ต่างร่วมมือกันสร้างบรรยากาศให้ไม่ตึงเครียด ทุกคนมีส่วนในการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโมเมนต์พิเศษ และสิ่งนี้ก็สอนเราว่า ไม่ว่าชีวิตจะมืดมิดเพียงใด ถ้าเรามีคนรอบข้างที่พร้อมช่วยกัน เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอ ในที่สุด หลังจากเจ้าหน้าที่รีบเติมน้ำมัน เครื่องปั่นไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง แสงไฟสาดส่องกลับสู่เวที เสียงดนตรีก้องกังวานขึ้นอีกครั้ง และเสียงปรบมือดังกึกก้องกว่าครั้งใด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเริ่มโชว์ใหม่ แต่มันคือชัยชนะเหนือวิกฤตของทุกคนในคืนนั้น 1. ความพร้อมคือหัวใจ ทุกการทำงานไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ล้วนต้องมีแผนรับมือฉุกเฉินเสมอ เหตุการณ์ไฟดับครั้งนี้สอนให้เราเห็นว่า ความพร้อมไม่ใช่แค่การเตรียมอุปกรณ์ให้ครบ แต่หมายถึงการคิดเผื่อทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้จริง การมีแผนสำรอง การเตรียมคนที่พร้อมแก้ปัญหา และการทำงานด้วยสติ คือสิ่งที่ทำให้ปัญหาที่น่ากังวล ถูกคลี่คลายลงอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่มีความพร้อมแม้ปัญหาเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้ทั้งงานต้องหยุดชะงักได้ทันที 2. การรักษาบรรยากาศสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ผู้ชมที่มางานแสดงไม่ได้คาดหวังเพียงโชว์ที่ไร้ที่ปริหรือสมบูรณ์แบบ 100%เสมอไป สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือ ประสบการณ์ที่อบอุ่นและจริงใจ เมื่อไฟดับลง วงดนตรีและน้องต้นข้าว กลับเลือกที่จะไม่ปล่อยให้บรรยากาศเงียบเหงา แต่สร้างความสนุกเล็กๆ ระหว่างรอการแก้ปัญหา เสียงหัวเราะ รอยยิ้มและการปรบมือในช่วงเวลานั้น กลายเป็นประสบการณ์พิเศษที่เหนือกว่าการแสดงสมบูรณ์แบบเสียอีก เพราะมันคือความทรงจำที่ผู้ชมจะเก็บไว้เล่าต่อ 3. การทำงานเป็นทีมเปลี่ยนทุกอย่างได้ ไม่ว่าศิลปินจะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าทีมงานจะมีประสบการณ์เพียงใด แต่หากทุกคนไม่ร่วมมือกัน ปัญหาก็อาจยากเกินจะรับมือ แต่เหตุการณ์นี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อศิลปิน ทีมงาน ฝ่ายเทคนิค และแม้กระทั่งแฟนคลับ ต่างช่วยกันประคับประคองบรรยากาศ ความมืดที่ควรจะทำให้เวทีหยุดนิ่ง กลับถูกเปลี่ยนเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นที่สุด ทุกเสียงหัวเราะ ทุกการช่วยเหลือ คือเครื่องยืนยันว่า ทีมที่แข็งแรงสามารถพาทุกคนผ่านวิกฤตไปได้อย่างสง่างาม เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในวิกฤต เพราะมันทำให้ทุกคนมีเรื่องเล่าร่วมกัน เรื่องราวที่จะถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าคืนนั้นไฟดับ แต่หัวใจของทุกคนยังสว่าง สำหรับแฟนคลับแล้ว นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่า น้องต้นข้าวไม่ใช่แค่เด็กหญิงวัยเพียง 13 ปีที่ร้องเพลงเก่งเพียงเท่านั้น แต่เธอคือศิลปินตัวจริง ศิลปินที่มีสติ มีพลังใจ และยังคงมอบรอยยิ้มให้ผู้ชมได้แม้ในช่วงเวลาที่ทั้งเวทีถูกปกคลุมไปด้วยความมืด และรอยยิ้มเล็กๆ นั้น ก็เพียงพอที่ทำให้แฟนคลับอบอุ่นหัวใจ รู้สึกมั่นใจว่าพวกเขากำลังติดตามศิลปิน ที่ไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ แต่ยังมีหัวใจที่แข็งแกร่ง และพร้อมจะเติบโตเป็นดาวที่ส่องสว่างยิ่งขึ้นในอนาคตอีกด้วย จากวิกฤตกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม นี่คือบทเรียนจากเหตุการณ์ไฟดับกลางเวที ที่สอนให้เราทุกคนว่า ไม่ว่าปัญหาจะมาในรูปแบบไหน ถ้าเรามีสติ ร่วมมือ และไม่ยอมแพ้ ความมืดก็จะกลายเป็นแสงสว่างที่งดงามที่สุดเสมอ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ